One, two, three, four.
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป ใบไม้พริ้วไหวเมื่อลมพัดเบาๆ ก็เหงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม
ช่วงคิดรอบรู้
ชุ่มช่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพลอคิดตาม คิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ Worldwide Kids ค่ะ
Worldwide Kids ค่ะใช่แล้วค่ะ ข่าวร้อนข่าวใหม่ต้องในรายการของเราเลยค่ะ รายการ Worldwide Kids นะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะยี่หว่ามีข่าวของการดูแลฟันในช่วงจัดฟันมาฝากค่ะนะคะการจัดฟันเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ
อืม
ที่จะทำให้ฟันของคุณเนี่ยดูเรียงและสวยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดูแลอย่างผิดวิธีนะคะและแปรงฟันไม่สะอาดนะคะ
อืม
แน่นอนค่ะว่าสุขภาพช่องปากของเราเนี่ย จะต้องมีปัญหาแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ การมีลวดจัดฟันเนี่ยจะทำให้แปรงฟันได้ยากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
เราจึงควรเพิ่มเวลาในการแปรงฟันแต่ละครั้งให้นานขึ้นและบ่อยขึ้นค่ะ
อ
นะคะ อืย่างน้อยวันละ
ม
สาม ครั้งหลังหลังทานอาหารค่ะ
ค่ะ
สำหรับวิธีการแปรงฟันนะคะ ของคนที่กำลังจัดฟันนะคะ มีดังนี้ค่ะ วิธีแรกนะคะ แปรงบริเวณบล็อกเก็ตและลวดจัดฟันค่ะ ขยับและหมุนขนแปรงวนรอบๆเหล็กจัดฟันนะคะ ในช่วงสั้นๆ อย่างน้อย ห้า ครั้งต่อซี่ค่ะ วิธีต่อไปนะคะ แปรงด้านนอกของฟันค่ะ แปรงที่บริเวณคอฟันนะคะ
ค่ะ
ให้ขนแปรงจรดขอบเหงือกนะคะ และทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวแกนฟันนะคะและปัดขนแปรงไปยังปลายฟันค่ะนะคะวิธีต่อไปค่ะ
อืม ค่ะ
แปรงด้านในของฟันนะคะ แปรงที่บริเวณคอฟันทางด้านในค่ะ ของฟันให้ขนแปรงเนี่ยจะหลดระหว่างขอบเหงือกของคอฟันของเรานะคะ และปัดขนแปรงไปยังปลายฟันค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือแปรงด้านบดเคี้ยวนั่นเองค่ะ แปรงบนด้านบดเคี้ยวนี่นะคะ ก็เราก็ใช้แปรงเนี่ยแปรงออกแปรงเข้าออกตามแนวฟันกรามของเราค่ะเพื่อที่จะทำความสะอาดด้านบดเคี้ยวของเรานั่นเองนะคะ
อืม
ค่ะแต่ยี่หว่าเชื่อว่าเราแปรงฟันอย่างเดียวคงไม่สะอาดพอหรอกนะคะ
ค่ะ อืม
เราควรที่จะใช้ไหมขัดฟันค่ะนะคะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า
ใช่แล้วค่ะ
dental floss นะคะ ก็จะช่วยทำความสะอาดซอกฟันของเราค่ะ เราเนี่ยก็ใช้ไหมขัดฟันเนี่ยนะคะ ถูที่ซอกฟันของเราไปมาค่ะนะคะ
อืม
ทำทุกวันทำบ่อยๆยิ่งดีเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
ช่วยดับกลิ่นปากด้วยนะคะนับทอง
อืมถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะก็นำไปใช้กันนะคะ และมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ แปรงเราเนี่ยใช้แปรงนะคะ แปรงที่ซอกฟันของเราค่ะ แปรงซอกฟันนะคะ จะสามารถเข้าไปทำความสะอาดซอกฟัน และบริเวณใต้ลวดจัดฟันได้ค่ะนะคะ
อืม อ
ควรสอดหัวแปรงเข้าใต้ลวดนะคะ
ืม
ระหว่างซอกฟันและหมุนขยับเบาๆค่ะ
ค่ะ
นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือการดูแลฟันอย่างถูกวิธีนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถนำเคล็ดลับที่หว่าบอกไปใช้ได้เลยล่ะค่ะอืมดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ มาถึงข่าวเรื่องน้ำกันบ้างดีกว่านะคะ แต่ไม่ใช่น้ำท่วมนะคะ เนบทองรู้ว่าทุกคนเนี่ยคงไม่ปลื้มแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมล่ะคะว่าระหว่างน้ำแร่และน้ำเปล่าที่เราดื่มกันทุกวันนะคะ มันแตกต่างกันยังไง
ยังไงเหรอคะยี่หว่าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ่า เดี๋ยววันนี้เนบทองเนี่ยจะไขข้อข้องใจให้กับยี่หวา แล้วก็เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยเป็นน้ำที่บริสุทธิ์นะคะ ไม่มีสารอาหารใดๆค่ะ เป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะคะ ประกอบไปด้วยไฮโดรเจนสองอะตอมและออกซิเจนหนึ่งอะตอมค่ะ ยึดเหนี่ยวกันไปด้วยพันธะไฮโดรเจนนะคะ
ค่ะ
น้ำเป็นตัวทำลายที่ดีที่สุดเลยค่ะ เมื่อเทียบกับน้ำชนิดอื่นๆนะคะ ส่วนน้ำแร่ น้ำแร่เป็นยังไงล่ะ น้ำแร่เป็นน้ำที่อยู่ใต้ดินนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสารอาหารมากมายเลยค่ะ ซึ่งมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ที่ดีก็อย่างเช่นเกลือซัลเฟตช่วยในการขับถ่ายค่ะ และสารอาหารที่ส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะ ก็เช่นสารหนูโครเมียมไซยาไนด์โมลิบดีนัม แล้วก็แวนาเดียมค่ะ อย่างที่เห็นในรูปนะคะ เพื่อนๆก็คือรูปของน้ำนะคะอ่าและสิ่งที่เหมือนกันระหว่างน้ำแร่และน้ำเปล่านะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ร่างกายนะคะ ต้องการเพื่อนำไปใช้ในกระบวนการต่างๆของร่างกายนะคะเพื่อนๆ และสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างน้ำแร่และน้ำเปล่านะคะ ก็คือจะแตกต่างกันที่น้ำแร่นะคะ มีแร่ธาตุที่ร่างกายเนี่ยต้องการมากกว่าเท่านั้นเองค่ะ
อืม
อ่า นะคะสำหรับผู้ที่ไม่ชอบดื่มน้ำนะคะ แต่กลับดื่มน้ำหวานน้ำอัดลมหรือน้ำแบบว่าที่ไม่ดีอะค่ะ หรือเป็นกาแฟแทนนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ให้เปลี่ยนพฤติกรรมนี้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าสุขภาพของท่านเนี่ยจะย่ำแย่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม ไม่ว่าจะเป็นอาการหงุดหงิดง่าย หัวใจทำงานหนัก และอีกหลายอาการเลยค่ะ ถ้าทราบถึงผลเสียแล้วนะคะ ก็ยังไม่สายค่ะที่จะเริ่มฝึกดื่มน้ำเปล่ากันให้เยอะๆนะคะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ เพราะว่าน้ำอัดลมเนี่ยทำให้เราฟันผุได้ด้วยนะคะ
อืม ใช่ค่ะนะคะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ประเทศจีนกันบ้างดีกว่าค่ะนับทอง
ได้เลยค่ะ
นะคะ ตอนนี้ค่ะ จีนนะคะมีแข่งขันประกวดปลาทองที่ใหญ่ที่สุดและอ้วนที่สุดในโลกค่ะนับทอง เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ค่ะ อื
และตอนนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากผู้เพาะเลี้ยงปลาไปอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ม อื
นะคะ ปลาที่ส่งเข้าประกวดนะคะมี
ม
สามพัน ตัว แบ่งออกเป็น
โอ้โฮ
สิบสอง สายพันธุ์ค่ะนับทองนะคะโดยปลาที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยเขาก็จะนำมาไว้ในกะละมังสีขาวอย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้นะคะ
โอ้โฮ โอ้ โฮ
เยอะมากๆเลยล่ะค่ะหนึ่งใบต่อหนึ่งตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามีกี่ใบล่ะคะ สามพันใบ
สามพันใบ
ใช่แล้วค่ะ
เยอะจริงๆ
นะคะ ก็จะนำมาตั้งไว้บนโต๊ะนะคะ วางเรียงรายกันนะคะ แล้วก็สำหรับปลาทองที่หนักที่สุดนะคะ และคว้ารางวัลชนะเลิศ นับทองรู้ไหมว่าหนักเท่าไหร่
เท่าไหร่หรอ
หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมค่ะ
โอ้โห
หืม หนักมากๆใช่ค่ะนะคะ
หนักจริงๆ
ส่วนเจ้าของปลาตัวนี้นะคะ ก็คือหวังจางเหลียงค่ะ เขาได้เล่าว่าเขาเนี่ยเลี้ยงปลาทองเพื่อที่จะเตรียมส่งเข้าประกวดโดยเฉพาะค่ะนับทอง
โอ้โหเขาลงทุนมากจริงๆนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ และการเลี้ยงดูเอาใจใส่ของเขานะคะ ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะนับทอง
ค่ะ
นะคะ ทั้งเรื่องของคุณภาพและอุณหภูมิของน้ำค่ะนะคะเพื่อที่จะได้ปลาที่มีคุณภาพออกมานั่นเองค่ะ
ค่ะ
โอ้โห มีหลายตัวเลยนะคะนับทองเยอะแยะเลยล่ะค่ะ
อื ม
นะคะ ถ้าเพื่อนๆทางบ้านคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะเลี้ยงปลาเนี่ยก็ต้องดูแลเอาใจใส่มันดีๆนะคะ เผื่อวันนึงเนี่ยปลาของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้ส่งเข้าประกวดก็ได้ค่ะ
ค่ะนะคะ
นะคะ
เมื่อกี้ข่าวแรกของยี่หวานเนี่ยเกี่ยวกับฟันนะคะแต่ของยี่หวานเนี่ยแต่ของนับทองเนี่ยก็ยังวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะมันเกี่ยวกับกลิ่นปากนั่นเองค่ะนะคะเป็นไงล่ะคะยี่หวาโอ้โหใกล้กันไหมล่ะคะ
อืม ใกล้กันมากเลยล่ะค่ะ
กลิ่นปากที่ว่านะคะก็คือกลิ่นปากของเจ้าตัวน้อยนั่นเองค่ะนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยห้ามละเลยนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน
อ๋อ เหรอคะ
อืมซึ่งสาเหตุที่พบว่าเจ้าตัวน้อยเนี่ยมีกลิ่นปากนะคะก็มีดังนี้เลยค่ะเดี๋ยวทองจะบอกให้ฟังนะคะก็คือสาเหตุแรกเลยค่ะสุขอนามัยไม่ดีนะคะมีเศษอาหารติดอยู่ตามซอกฟันค่ะเพื่อนๆเพราะบางครั้งอาจจะแปรงฟันไม่สะอาดไงไม่ทั่วถึงด้วย
อืม ค่ะ
เออนะคะและสาเหตุต่อไปค่ะเกิดจากฟันผุนะคะเด็กบางรายเนี่ยไม่ปวดไม่ปวดฟันแต่มีอาการฟันผุนะคะอันนี้แหละกลิ่นปากมันเริ่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะและสาเหตุต่อไปค่ะนะคะก็คือไซนัสอักเสบทั้งเฉียบพลันและเรื้อรังสามารถทำให้เกิดกลิ่นปากได้เช่นกันค่ะนะคะสาเหตุต่อไปค่ะคออักเสบเด็กจะมีไข้แล้วก็เจ็บคอจนทำให้เกิดกลิ่นปากนะคะอันนี้เนี่ยนับทองเจอจังๆกับน้องของนับทองเลยค่ะเพราะนับทองเนี่ยได้กลิ่นปากของน้องนะคะแล้วคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยอาการมันเริ่มมาแล้วไม่สบายนะคะนะคะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่ากลิ่นปากมาจากการแปรงฟันไม่ทั่วถึงนะคะเป็นสาเหตุใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะเพราะถ้าเกิดเป็นเจ้าตัวน้อยๆนะคะคุณแม่เนี่ยอาจจะนั่งเก้าอี้หรือว่านั่งพื้นแล้วให้เจ้าตัวน้อยเนี่ยนอนหนุนที่ตักนะคะแล้วก็ให้แหงนหน้าขึ้นมาเงยหน้าขึ้นมานะคะแล้วก็แค่นี้ละค่ะคุณแม่ก็สามารถเห็นฟันของเจ้าตัวน้อยได้ชัดเจนแล้วก็สามารถแปรงฟันได้ทั่วถึงแล้วล่ะค่ะนะคะหรือถ้าเกิดเด็กโตขึ้นมาหน่อยนะคะประมาณ
อืม ค่ะ ค่ะ
เจ็ดถึงแปด ขวบก็อาจจะให้แปรงฟันเองได้แล้วนะคะเพราะว่าโตแล้วนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะมาตรวจซ้ำอีกครั้งนะคะแล้วก็อาจจะมาแปรงฟันแปรงฟันอีกครั้งก็ได้ ซ้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้ทำให้ฟันเนี่ยสะอาดยิ่งขึ้นค่ะนะคะ
อื
ส่วนยาสีฟันที่เลือกนะคะ
ม
ก็ต้องมีฟลูออไรด์น้อยกว่าผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเด็กกลืนยาสีฟันเข้าไปอ่ะเป็นไงล่ะ พอถ้าเกิดฟันแท้ขึ้นมานะคะ ก็จะมีลักษณะตกกระนะคะ ผิวหยาบไม่เรียบนะคะ และยาสีฟันที่ใช้เนี่ยก็ต้องไม่เยอะเกินไปนะคะ แค่เมล็ดถั่วเขียวก็พอค่ะ
ค่ะ
บีบมานิดเดียวนะคะเพื่อนๆนะคะอ่าทราบกันแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพช่องปากของเจ้าตัวน้อยกันให้ดีๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ช่วงหน้านะคะเป็นช่วง Kids ชวนคุยค่ะ วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญที่เขาจะมาเออแนะนำเรานะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดอยากรู้ว่าแนะนำเรื่องอะไรเนี่ย ต้องพบกับเราช่วงหน้าค่ะ ช่วง Kids ชวนคุยค่ะ
ค่ะ
ก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้